ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระเสนอ ตอนที่ 44 ธรรมหนึ่งเดียว ไม่มีสองกับอะไร ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระได้เล่าว่า ท่านพักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ มีประสบเหตุการณ์ทั้งภายในโดยเฉพาะ และเกี่ยวกับสิ่งภายนอกมากมาย กว่าที่ทั้งหลายที่เคยผ่านมาในชีวิตแห่งนักบวช สิ่งที่ไม่เคยรู้เคยเห็นก็รู้เห็นขึ้นมาเป็นขึ้นมาทั้งน่าตื่นเต้นอัศจรรย์ตลอดมา ยิ่งเวลาพักอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็ยิ่งพบเห็นสิ่งต่างๆที่เป็นของลึกลับมากมาย แม้ตัวเองก็ไม่อาจจะประมาณได้เพราะจิตที่เป็นธรรมชาติรู้เห็นตามวิสัยของตน หากรู้เห็นอยู่ทำนองนั้นรู้เห็นในเวลาเข้าที่ก็มี เวลาธรรมดาก็มี จึงน่าแปลกประหลาดและอัศจรรย์ จิตดวงที่เคยโง่และมืดมิดปิดทวารมาแต่ก่อนซึ่งไม่เคยคาดฝันว่าจะสามารถรู้เห็นได้ดังที่รู้รู้เห็นเห็นอยู่กับเหตุการณ์ที่มาเกี่ยวข้องในปัจจุบัน ประหนึ่งสิ่งที่มาเกี่ยวข้องนั้นๆเพิ่งจะมีขึ้นในปัจจุบัน ทั้งที่เคยมีอยู่ดั้งเดิมแต่กาลไหนกาลไรมา นอกจากเวลาจิตเข้าพักสงบเต็มที่ล่วงเลยเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องถึงเท่านั้น จึงไม่มีอะไรปรากฏในเวลานั้น จิตพักอยู่ด้วยธรรมธรรมอยู่ด้วยจิตจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตเป็นเอกภาพคือธรรมกับจิตเป็นอันเดียวกันไม่มีสองกับอะไร ไม่มีสมมุติใดๆเข้าไปเกี่ยวข้องการไม่มีสถานที่ไม่ปรากฏขันธ์ไม่มีในความรู้สึกสุขทุกข์ที่เป็นสมมุติไม่ปรากฏ ถ้าจิตไม่ถอนขึ้นมาจะอยู่ไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีหรือกี่กัปกี่กัลป์ก็ไม่ปรากฏสมมุติมีอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้นเข้าไปรบกวนเพราะเป็นความดับสมมุติอย่างสนิท แม้สมมุติทั้งหลายมีขันธ์ที่กำลังครองตัวอยู่เป็นต้นเกิดขโมยแตกสลายไป ในขณะที่จิตกำลังพักอยู่ในนิโรธธรรม คือความดับสมมุติทั้งหลายก็คงไม่มีทางทราบได้ จิตคงเป็นสภาพนั้นไปเลยนี้เป็นเพียงพูดตามความเป็นของจิตในเวลาเข้าพักระงับดับสมมุติชั่วคราว คงไม่พักตลอดไปเป็นปีๆดังที่ว่านั้น เช่นเดียวกับคนนอนหลับสนิทย่อมหมดการรับทราบในขันธ์ แม้จะหลับไปกี่วันก็คงเป็นทำนองคนนอนหลับอยู่นั่นเอง นอกจากเวลาตื่นนอนขึ้นมาแล้วถึงจะรับทราบความสุขความทุกข์ไปตามหน้าที่ที่เคยรับแต่การเข้าพักสงบจิตจะเป็นพักสงบธรรมดาหรือพักในนิโรธสมาบัติก็เป็นสมมุติอยู่โดยดี เป็นแต่ผู้เข้าพักอยู่เป็นผู้พ้นจากสมมุติแล้วเท่านั้น กิริยาแห่งสมมุติทั้งปวง จึงไม่สามารถทำวิสุทธิจิตนั้นให้กำเริบเป็นอื่นได้ คงเป็นวิมุตติจิตอยู่เดิมตามฐานะเป็นอากาลิกจิตคือจิตที่พ้นจากกาลสถานที่เป็นต้นแล้วเป็นจิตที่หมดจดความคาดหมายด้นเดาใดๆทั้งสิ้นจึงไม่ควรคาดหมายด้นเดาให้เสียเวลาและลำบากเปล่า ขณะจิตที่พักตัวอยู่ในความสงบลบสมมุติทั้งมวลแล้วไม่รับรู้ธุระหน้าที่ใดๆฉะนั้น สิ่งที่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องให้รู้เห็นจึงระงับดับสูญไปหมดในเวลานั้น ต่อเมื่อถอนออกจากสมาธิสมาบัติออกมาอยู่ในขั้นอุปจารสมาธิ หรือเป็นวิสุทธิจิตธรรมดาแล้วถ้ามีเหตุควรรู้จิตควรรู้จึงจะรู้ และรับทำธุระไปตามหน้าที่และกำลังของตนต่อไปตามกาลอันควร ท่านว่า จิตท่านเปิดเผยต่อเหตุการณ์อยู่เสมอ ทั้งอยู่ในอุปจารสมาธิและอยู่ตามปกติธรรมดาต่างกันเพียงลึกตื้นหยาบละเอียดหรือกว้างแคบเท่านั้นถ้าต้องการความละเอียดและกว้างขวางต้องเข้าอุปจารสมาธิพิจารณา เรื่องเกี่ยวกับตาพิเศษหูพิเศษก็เช่นกันต้องเข้าอุปจารสมาธิสงบอารมณ์น้อยๆแล้วคอยรับทราบ จะทราบทางรูปคนเสียงคนหรือรูปสัตว์เสียงสัตว์หรือมากไปกว่านั้นตามแต่ความประสงค์จะทราบก็ทราบได้ เหมือนเห็นด้วยตาเนื้อฟังด้วยหูหนัง เรื่องทั้งนี้ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเคยเล่าให้ฟัง เวลาท่านไปพักอยู่กับพวกชาวป่าชาวเขา ซึ่งไม่เคยเห็นพระสงฆ์เป็นส่วนมากนอกจากผู้มีโอกาสได้ลงมาเมืองหรือหมู่บ้านที่มีพระสงฆ์ถึงจะมีโอกาสได้เห็นบ้าง ขณะที่ท่านไปถึงทีแรกสององค์ด้วยกันก็พากันพักอยู่ชายป่าชายเขาห่างจากหมู่บ้านชาวเขาราว2 กิโลเมตรพักอยู่ร่มไม้ธรรมดาตอนเช้าพากันเข้าไปบิณฑบาตคนชาวเขาเห็นท่านเข้าไปบิณฑบาตก็ถามกันว่าตุ๊เจ้ามาธุระอะไรท่านก็บอกว่ามาบิณฑบาตเขาถามท่านว่ามาบิณฑบาตอย่างไรเพราะพวกเขาไม่เข้าใจท่านตอบเขาว่าบิณฑบาตข้าว เขาถามท่านว่าข้าวสุกหรือข้าวสารท่านบอกว่าข้าวสุกเขาก็บอกกันให้หาข้าวสุกมาใส่บาตรท่านได้แล้วก็กลับมาที่พักและฉันแต่ข้าวเปล่าๆอยู่เป็นเวลานานวัน